สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามของผมสุขูสุคนครับ คลิปนี้ครับ ผมสิพาชมบรรยากาศ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ทางอำเภอโนนสังหลังจากที่ฝนบ่ตกมา3 เดือนแล้วครับ มันเป็นจังไดครับ เดี๋ยวนี้ครับ ฟังทางบ้านสกจานครับกำลัง หว่านข้าวนาปังครับ นะ กำลังหว่านข้าวนาปังครับ นะ ฝูงนกนะฝูงนกปากห่าง ฝูงนกเจ้านะครับ ก็มาหากินบักหอยมากินปลาครับ เบิ่งครับเบิ่งความสวยงามธรรมชาติครับ นะ นั่นแหละครับ วิถีชีวิตครับวิถีชีวิต ของชาวไร่ชาวนานะครับส่วนหนึ่ง ก็บ่มีนา ปีครับมีแต่นาปัง กระทาให้น้ำบกนะครับ ล่อเฮ็ดนาปังครับ เดี๋ยวนี้ซุปมันใหญ่แล้วก็สูบน้ำใส่ มีนกฉิกกระเดียนนะครับ ไทบ้านก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิต ชาวอำเภอโนนสังครับ นะ โอ้ น่าเบิ่งน่าชมครับ นะวิถีชีวิต เบิ่งครับ นั่นนกครับ นกก็หากินนกชิกกระเดียนครับนกแบบ นะครับ เจ้านานะครับเจ้าหน้าที่เฮ็ดนาปังก็กำลัง สูบน้ำครับ สูบน้ำมาเก็บไว้ในหนองในสาไว้แต่สูบใส่นาปัง ที่ผ่านมาล่ะครับนะ เดี๋ยวนี้น้ำลดหลายแล้วครับ หลังจากอยู่ กายเครื่องเขื่อนครับ เดี๋ยวนี้ยุดตีนเขื่อนพุ่นล่ะครับลดจากตีนเขื่อนไปบักหลายครับ นะครับเบิ่ง รถไถนามาสูบน้ำนะครับใส่นาปัง โอ้ เบิ่งครับชีวิต ความสวยงาม นะเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเด้อฟังอำเภอโนนสังนะครับ เอาด้านนี้นะครับ ด้านเทิงเขื่อน ทั้งพี่ครับ ทั้งโนนสังพี่ก็เฮ็ดคือกันเฮ็ด ข้าวนาปังคือกันครับ นะ เขื่อนก็กว้างขวางกว้างครับนะ สองเลน เป็นเขื่อนดินครับ เขื่อนโนนสังครับเป็นเขื่อนดิน เบิ่งครับบรรยากาศธรรมชาติ บ่ต้องไปไกลครับ บ่ต้องไปไกลดอกนะครับ อยู่กับบ้านเฮา อันเฮาสิเบิ่งธรรมชาติเฮาก็เบิ่งได้ครับ มาเบิ่ง ผู้ใดว่างก็ขี่จักรยานออกกำลังกาย ออกมาแล่นจั่งซั้นล่ะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นี่มันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำครับ หลายอาชีพอยู่นี่ครับ สูบน้ำใช้มาเฮ็ดน้ำประปาก็อยู่นี่แหละครับ เฮ็ดประมงก็อยู่นี่นะครับ การท่องเที่ยวก็อยู่นี่ การเกษตรก็อยู่นี่เบิดครับ ครับ นี่แหละครับวิถีชีวิต อันนี้ก็โรงสูบน้ำครับ นะ โรงสูบน้ำออกครับ เบิ่งครับ นะ ผู้ใดท่านเคยเห็นกับเบิ่งนะครับ เบิ่งคลิปนี่ละนะครับ แต่ทั้งพี้กับข้าวงามแล้วครับ ทั้งในโนนสังครับ เทิงเขื่อน ข้าวนาปังก็งามแล้วครับ สองคืบแล้วนะ พุ้นน่ะ ฝูงนกครับ ฝูงนกปากห่างเห็นบ่ครับ พุ้นน่ะ โอ้ สวยงามครับ สวยงามนะ หลังจากที่ฝนบ่ตกมานะครับ ตั้งแต่พุ้นล่ะครับ ตั้งเดือนพฤศจิกาล่ะครับ ปรากฏว่า โอ้ ทั้งเขื่อนอุบลรัตน์ก็ระบายน้ำไปให้ทั้งใต้น้ำครับ ไปฮอดสารคามหมดแล้วครับนี่นะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เฮานะ เอา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ รอคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ